ขายที่ดินแปลงสวยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาขายที่ดินแปลงสวย วิวธรรมชาติ ชะอำนายางนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตารางวา ขายราคาตารางวาละ แปดพัน บาทนะคะ ราคาขายรวมเพียง เก้าแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ที่ดินบรรยากาศดีมาก มีเพื่อนบ้านเงียบสงบนะคะ อยู่กับธรรมชาติแท้ๆเลยนะ สำหรับที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ สำหรับคนที่ชอบวิวภูเขาอะที่ดินแปลงนี้ลองมาดูนะคะ หน้ากว้าง สิบหก เมตรเลยนะ สำหรับที่ดินบรรยากาศดี ฟังเสียงนกเสียงลมเหมาะกับคนที่อยากใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่วุ่นวายนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่เป็นสัดส่วนไม่เปลี่ยวนะคะ ใกล้ๆกับบ้านนายางหมู่บ้านบ้านบ่อบ้านดอนของอำเภอชะอำอะค่ะ ลองมาดูค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หน้ากว้าง สิบหก เมตร ลึกประมาณ สามสิบ เมตร ถนนเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ เข้าออกสะดวก โฉนดครุฑแดง อยู่ใกล้กับชายหาดชะอำนะคะ เพียงแค่ เจ็ดจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ใกล้โรงพยาบาลชะอำเพียงแค่ เจ็ด กิโลเมตร ไปตลาดนัดเทศบาลเมืองชะอำ เก้า กิโลเมตร ไปตลาดนัดเทศบาลนายางนะคะ ห้า กิโลเมตร ไปชายหาดบางเกตเพียงแค่ หก กิโลเมตรเองนะคะ สำหรับสถานที่ราชการนะคะ ไปเพียงแค่ เก้า กิโลเมตร เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย บ้านสวน หรือเอาไว้ทำบ้านพักผ่อน วิวโล่งโปร่งสบาย ทำคาเฟ่ก็ดีนะคะ สบายตาดี ได้อารมณ์ธรรมชาติ แท้ๆเลยค่ะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาหาเปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์โทรที่หน้าจอเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เปิ้ลก็ล่ำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ